ทุกท่านเลย พี่เกรทวรินทร
อ้าวเกต
ประเพณีอะไรคะ
ไม่ปรึกษากันอีกแล้ว
หน้าตาดูมั่นใจกัดนิ้วเลยนะคะ
อุ้มพระ
โอ้ใช่
ดำ water
อุ้มพระดำ
อุ้มพระดำน้ำ
ดำนี่พูดถึงตัวเองหรือเปล่าคะ
เปล่าครับดำบุ๋งบุ๋ง
อ๋อดำบุ๋งบุ๋งประเพณี
อุ้มพระดำน้ำครับ
อุ้มพระดำน้ำครับ
ทราบได้ยังไงเคยเห็นเคยไปเหรอ
อ้าวบ้านอยู่เพชรบูรณ์เฮ้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ย
เพชรบูรณ์
ใช่ดิใช่ดิ
แต่ปักไม่ถูกนะเอาจริงๆโอเค
เดี๋ยวพี่บอกพี่เดี๋ยวพี่รู้เพชรบูรณ์พี่รู้ภูทับเบิกสนิทกัน
ถูกใช่ไหมฮะ
ประเพณีอุ้มพระดำน้ำใช่หรือเปล่า
ใช่แหละ มันดำ
ถั่ว
คะ
น้องไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย
ต้ม
และสระอำอ่ะ
นั่นแหละอยู่ตรงนั้นแหละมันดำน้องไม่ได้หรอก
อ๋อ เก่งมากเลยอ่ะเกต
เก่งมาก
บ้านอยู่เพชรบูรณ์ครับ
อยู่ที่จังหวัดอะไรคะประเพณีนี้
เพชรบูรณ์ป่ะ
เชิญปักเลยผมปักไม่ถูก
เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์